มาเจอฝนนะครับ วันนี้ สภาพ ฝนตก กลางเดือนธันวาอีกนะ
ซึ่งตอนนี้นะครับฝายวังบัวกำลังงานก่อสร้างใหญ่อยู่นะครับทำให้เราเดินมาง่ายนะตอนอจดเดินมานี่แดดยังมีอยู่เลยนะครับยังไม่ครึ้มเท่าไหร่นะแต่พอผมมานี่ฝนตกละ
เดี๋ยวมาลองดูกันครับ
มาถึงก็หยิบคันเล็กมาใช้ก่อนนะครับตัว4ท่อน UL ตัวใหม่นะปลาแปบก็เข้ามาทักทายครับ
ปอแปบ โอ้ยโดดหลุด
แล้วก็เปลี่ยนมาเล่นคันใหญ่นะครับคัน804นะแล้วก็เจอของจริงเข้าให้ครับตัวนี้อาการออกอย่างนี้แล้วก็มี กดคันตึกๆอย่างเงี้ยนะครับเหมือนปลาเทโพนะเพราะผมโดนหลุดมาบ่อยนะครับหลังๆที่โดนหลุดตลอด หันไปมองตำแหน่งสวิงนะครับแล้วก็หาอจดนะครับว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเรียกให้มาช่วยหน่อยครับ
อจดอป้า
มาหมายนี้นี่ติดหินกันบ่อยนะครับจนต้องบอกนะว่าปลานะไม่ใช่หิน
เทโพเทโพ
ช่วงที่ได้ก็ฝนตกลืมเช็ดกล้องนะครับลืมเช็ดเลนส์มีฝนหยดฝนติดอยู่นิดหน่อยนะครับ คันที่ใช้นะครับ The Southern Ping River 804 ของ StreamWORK นี่นะครับทำระยะได้ดีครับแล้วก็ช่วงน้ำหนักเหยื่อรับน้ำหนักเหยื่อหนักๆได้โอเคนะครับเอามาใช้งานนี้ก็เหมาะสมครับ
น่าจะเทโพ คิดว่าเทโพนะ ปลา เทโพ
เห็นตัวขึ้นมาแล้วครับปลาเทโพ ตัวนี้ไม่น่าจะหลุดแล้วนะครับน่าจะโดนแล้วตัวนี้
เทโพไซย่อม
เห็นขนาดแล้วครับเป็นไซส์ย่อมๆน่าจะประมาณ3กิโลครับ
เทโพไซย่อม
อ๋อเอาอุ้ย
ใช้ได้นะ
หมา กัดยังไงวะเนี่ย
ยกมากับพื้นยก
ก็สวนอะไรเงี้ย
สวนปึ๊กเหมือนเดิมเลย โอเคขอบคุณครับอาจารย์
3 โลต้องมี
โอ้ยมา
3 โลต้องมี
สุดยอด
ไอ้นี่มันมา
โอ้ย
กัดกันได้ไร
ได้แล้ว สุดยอดอาจารย์
ของแท้
ฝนก็ตก
ครับ
ทามกลางสายฝนครับ
สูงอยู่ครับฟืบ ท่ามกลางสายฝนครับ
เทโพ ฝายทำใหม่โดนจนได้ สัก3 โลได้เนาะ
ได้ปลาสาม
กับคัน StreamWORK 804 ครับตัวใหม่ด้ามยาวขึ้น
ของแท้ครับ
สุดยอด ลุยต่อครับ
ลุยต่อยกโชว์อีกทีครับ กระดี่โจโจ้ครับพลิกให้ดูอีกทีหนึ่ง
จะดี
เต็มระบบ
ลงสั้น
โอเคเยี่ยม
ยอดไปแล้ว